อะไรวะ
เหี้ยขวัญใจรถแห่
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยไปหมดเลย
ไอ้เหี้ยจริง
ไอ้เหี้ยที่ซื้อมาเจมาดูหัวกูไอ้เหี้ย
มึงเช็ดกูมึงโดนกู
เหี้ยอะไร
โนโนโน
ไหนเสือเห็นขวดป่ะเห็นขวดป่ะนั่นไทยประดิษฐ์นั่นไทยประดิษฐ์
ลบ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 
นี่โดนปืนไทยประดิษฐ์ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะรถจุ๊บจุ๊บนั่นเหี้ยอะไรล่ะ
กูอยู่หลังมึงเนี่ย เรียบร้อยตาย
ไปต่างโลกไหมเสือไอเสือไปต่างโลกไอ้
มันไล่แดกโอ้ยเชี่ยแม่งเสีย500เลย
อ๋อ
รถส่งน้ำก็เป็นรถส่งน้ำต่อไปนี่ปืนนี้
ไอ้นัทรับกูดิเหี้ย
กูไม่ได้เรียกกูจะไปรับมึงยังไง
ไม่ใช่มันนัด
รถ
มาส่งกูดิ
ส่งไหน
ส่งกูเดี๋ยวกูมาให้ส่ง
เฮ้ยระเบิดนะเว้ยต้า
มาแล้ว
เห็นป่ะมันนัดเห็นป่ะ
เดี๋ยว
ตามมาตามมา
ยังแตกยังแตก
ยังแตก
ไม่ได้ยังแตกยังแตก
ยังแตกยังแตก
ยังชิบหายยังแตก
ชิบหายยังแตก
ยังแตก
ข้างปะตาจอดกันดิ
มึงจอดกันดิ
จะได้สมดุลไง
มึงจอดก่อน
ได้เลยสมดุล
มึงจอดก่อนดิลอยสอง
ลงเลยขึ้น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 เลย
แตกยังแตก
สมดุลสมดุล ตี ตึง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 นี่นะที่ if you know
I wonder if you know how they live in Tokyo. If you see me then you mean it then you know you have to go Fast and Furious.
ไอ้สัตว์ไอ้
ตะกร้องไอ้เดี๋ยวมึงลงมึงขับตะกร้อง
ไม่ต้อง
มึงขับตะกร้องไอ้
เอาเฮียตะกร้องระเบิดไปด้วย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย
ระเบิด
ไปเดินไปเสือ เดินไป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 
ขึ้นคุยอะไรเขา
เหี้ยเลยสัตว์เอ้ย
เดินไปเดินไป
ตาเดินไอ้เหี้ย
สัตว์เอ้ยซ่อมเนี่ยไอ้เหี้ยเคมีกู
ภารกิจอยู่100 ไมล์ถ้ามึงเดินไปกันนะ เฮ้ยเสือโชคดีเอาเบอร์ยิงล้อเร็ว
ได้ได้
เดี๋ยวกู
ช่วยกันยิงช่วยกันยิง
แดกเลยไอ้เหี้ย
จังหวะ
ไอ้สัตว์จังหวะอย่างเหี้ยเลย
คอนเทนต์คุณภาพ
โอ้ย
พวกมึงสองคนนะช่วยเยอะตายคนเดียวไม่ได้เลย
เสือทำไมวะไอ้เหี้ยมุกเขาเด็ดกว่าไอ้เหี้ย มุกเขาเด็ดกว่าเราอีกเลย
คนเดียวแม่งอย่างฮาไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ยเลยสัตว์เอ้ย
เสือคนเดียวกินหน้าเฉียบนะคนเนี้ย
คอนเทนต์คุณภาพ
คือของพวกกูคอนเทนต์แต่ของไอ้ตันฟูคอนเทนต์
กูแค่วิ่งออกไปเพื่อจะไปดูรอยเหี้ยเสือ
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เสือ
ยายเหี้ย
มันเลย
ไอ้เหี้ยลงกลางทางเลย
เข้าไปในปั๊มน้ำมันเลย เอาน้ำมันไปกินเลย เอาน้ำมัน
เหี้ย
เอาสารักปั๊มน้ำมันไว้ก่อน ติดปั๊มน้ำมัน
ไอ้เหี้ยยางแตกมาแล้ว
ติด
ว่าวันนี้ไม่ถึงเวท
ปั่นปั่นปั่น
มันขึ้นไม่ได้แล้วเหรอ
รอเวนด้วยรอเวนด้วยเอ้ยเข้า
นี่ไงโอ้โหเหี้ย
ปั่นปั่นปั่น
แป๊บนึง
ไปล้อหวยไปข้างวะเอาดิเหี้ยหลัง
ล้อหลุดไปข้างแล้ว
แล้วกูก็ต้องลงไปไม่ใช่ดิต้องมีคนลงไปแปลงเป็นเอ็กซ์ลาเลส
ไอ้เสือลงไปดิ
ไม่กูเป็นกูมาเอ็กซ์เลสแวว
วิ่งไปแล้วเอ็กซ์ลาเลส
กูขนาดกระสุนยังยิงไม่โดนเลยเหี้ยโคตรเร็วเลย
ดูความเร็ว
เนี่ย วันนี้ตาไวกว่าทุกวันเลย
เบนตายเกวน
เป็นตาย จบเรื่องแล้วไอ้เหี้ยตอนนี้
ไอ้ตายมันขึ้นรถไม่ได้
ไม่ได้
โอ้ย
น้ำกูไม่เกิดบนน้ำเดี๋ยวเลยฮัลโหลช่วยด้วย
เอากูเกิดกับมึงเนี่ย
เดี๋ยวกูเป็นละ มาแล้วปู่แม็กเอดิสัน
โอ้โหแล้วมันดูมันขับลงน้ำไอ้เหี้ย
ปิดกบไว้น้อง
เอาไอ้รถดับไปแล้วไอ้สัตว์
เอา
เออ
นั่งไม่ได้
มันอยู่ไหนอ่ะดึกวะ มันอยู่ข้างบนวะ
โอ้ย
อะไรคือลุงหนอ
เคลียร์ฮอให้หน่อยจ้า
เคลียร์ฮอเคลียร์ฮอฮอกระดิ่ว
นิ้วกันจะ เอ้ยทำไมต้องหัว
กูโดนกด
โดนจับกด
โดนจับกดยัดตูดโดนจับกดยัดตูด โดนจับกดยัดตูด
พี่ตำรวจ เอาพี่
เคลียร์ตำรวจให้หน่อยอ่ะ
เฮ้ยต้าไปแล้วผมเบอร์ต้า
มากูได้กระเป๋านึงแล้ว
ครบยังครบยัง
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
ครบแล้วกูซิ่งแล้วนะ คุณกันทีกูโดนยิง
ยิงตำรวจแม่งเลยสัส
ช่วยกูดิเอาไม่ต้องกูเป็นตำรวจก็ได้วะ
เฮ้ยไอตัวข้างบนทำประโยชน์หน่อยดิ
ใครเป็นตัวข้างบนวะ
ใครมันอยู่ข้างบนวะทำประโยชน์หน่อยดิ
อันนี้กู
เฮ้ยประโยชน์มากไอ้สัส
รถล็อกรถถนนมันลื่นหรือว่ารถมัน
ไม่มียางต่างหาก
ไอเสือมันขับแบบ
กูบดยางมาถึงตรงนี้
Shut the fuck up
ปิดรถก่อน
นี่
เสือตอนรถกลับหลังก็ซิ่งหนีไปข้างหน้าดิแบบทำแบบหนังพระเอกกันหนังพระเอก
ให้ใครได้รับกูทีดิ
มึงอยู่ไหนอะ
กูอยู่ข้างล่างนี่
ไหนวะไอ้เสือ ไอ้เหี้ยใครระเบิดวะนะ
ไอ้เพื่อนเหี้ย
ต่อยกัน
ไอ้เพื่อนเหี้ย
กูเก็บกระเป๋าแล้วกูเก็บกระเป๋าแล้ว
กูจะยิงตำรวจข้างๆเหี้ยตาไอ้ตา
ไอ้เหี้ยความเหี้ยของมึงนี่มันสุดยอดจริง
ฝากรับเพื่อนด้วยนะกูไปละ ไอ้ตำรวจแม่งบินได้ไอ้เหี้ย
จากระยะไกล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Wonder if you know how they
เท่โตเกียวดิฟต์
เฮ้ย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 จอดอยู่อย่างนี้ไอ้เหี้ย
ไอ้จอดข้างล่างว่ะ
หายัง
ยัง
ยังติดอยู่อีกเหรอ
เออมึงลงรถไปแล้วเหี้ยรถนั่นของกูสัตว์
เล่นไอ้เสือเล่นกูอีกแล้ว
ไอ้กูหาที่ดาวแล้วอยู่ดีหาดาวก็หายเหี้ยแล้ววะ
อะไรนะ
อ๋อ quest เนี่ย quest
แบกเพื่อนแบกไม่ได้แบกไม่ได้มันไม่ใช่อาร์ค มันแบกได้ดีมากเลย เออเบื่อ
มันไม่ช็อต
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
มึงอย่าอยู่ใกล้กู
อยู่เฉยๆตา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาจะไปร้านหน้ากากอ่ะ
เออกูจะหน้ากากก่อน
เว้ยรถจะชน
ช่วยเลยนี่จังหวะนี้แหละเลส
เฮ้ยมันขึ้นได้เหรอวะ เฮ้ยขึ้นได้ด้วยไอ้เหี้ย
ขึ้นได้ขึ้นได้กูปรับให้ขึ้นได้
จังหวะนี้แหละ ขับไงวะไอ้เหี้ยขับ
เออ
เหี้ยแล้ว
บินเหมือนเฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์กูขับไม่ได้กูใช้เมาส์ขับไอ้เหี้ย
โอ้โหตายเลยอะ
ขึ้นยังไงวะ เออ
ได้ไม่ได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยโอ้โห
ขับเครื่องด้วยความเครียด
ยิง flare ทำไม
ไอ้เสือมึงเอาล้อลงมา ไอ้เหี้ยเก็บล้อลงจอดทำเหี้ยเลย
แล้วมอเตอร์ไซค์คันนี้จะมีชีวิตในชีวิตจริง
ขึ้นไม่ได้มันขึ้นยังไงวะ
ไม่มี
มอเตอร์ไซค์ด้วยการใช้เครื่องเจ็ต
ไม่มี เฮ้ยแต่มันมีนะเว้ยเครื่องใช้เครื่องไอ้นั่นอะมอไซค์ที่ขับจริงๆแล้วใช้เครื่องเฮลิคอปเตอร์
เครื่องเจ็ตอ๋อเครื่อง
ยางกูแตกเลย
ไม่ได้ยางเพิ่งแตกใบพัดเพิ่งพังแล้วข้างนึง ใบพัดพังไปข้างนึงแล้ว
ยางแตก
จอดก่อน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 
แป๊บนึงพยายามจอดอยู่
กด S กด S กด S เออจอดจอดจอดเออกด S เนี่ย
ลง
ใบพัดหายไปข้างนึงเดี๋ยวนี้เริ่มทำภารกิจโดยไม่ใช่รถตัวเองกันแล้วนะพี่เหี้ย
ปน
เอารถตัวเองไว้เพื่อนมันพังกันหมดแล้วว่าเงี้ย
เฮ้ยไอเสือมันอยู่ข้างบนได้ด้วยว่ะ
ก็ทำผมตรง
ไอ้เหี้ยกูจอดนิ่งๆอยู่แล้วมันมีรถที่แบบเป็นขนเวทีมาหากู
มีความ
คือกูจอดรออยู่ก็มีรถแบบรถขนเวทีมาเปิดเพลงดิสมาหากู เฮ้ยจอดในตัด
โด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 
อยากเพลงรถแห่
รถแห่เปิดเพลงรถแห่
วันใจรถแห่
มึงจัดเครื่องเสียง
กูมันเศร้ากัน
มึงคาราวานเครื่องเสียง
มาดูเลยมาดู
ไหนวะ
คอนเทนต์ใหญ่มาแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยเสือ
ตลอดทางอะตลอดทาง
เสือยืนมาเลยเหรอ
ตลอดทางเลยเหี้ย
ตลอดทาง
รอเชิญละคุยด้วย
มาเร็วมารวมกันมารวมตัวกันเร็ว
รอเชิญละคุยด้วย เชิญละคุย
ดูทางเหลืองดูทางเหลือง
กูเข้าไปไงอะ Enter the van คืออะไรวะ
ออตา
ไปเสร็จแล้วใช่ไหม
จุดไฟไหม
ไอ้อย่าเพิ่งอย่า
ไม่ต้องจุด
กลับรถ
โอเค
เดี๋ยวเราด้วย
ไอ้เสืออย่าเพิ่งขับหนี
ทำไมมึงลงไปข้างบนวะ
แน่นอนแน่นอน
ไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยเลย
ไอ้สัตว์นี่มันมาพร้อมกันเลยแหละ
ไอ้พวกไปกลางลมก็อย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
กูไม่มีลม
ไอ้สองคนนี้แม่ง
กูไม่มีลมไอ้สัส เราด้วย
หัวแม่งลงแหละเลยเหี้ยตาน
เฮ้ยเสือ กูขอบ้างดีวะ
โอเคได้
ประตูหายไอ้ไปไหน
กูขอบ้างดีวะ
มันคือรถแห่ไปวะ ประตูหายไปแล้วประตูฝั่งกูหายไปแล้วตาทำไมกูรู้สึกเย็นๆวะ
อ๋อเออวะประตูฝั่งมือหายไปแล้ววะ
ประตูกูหาย เหี้ยหนาวอ่ะ
ตามทางเสือตามทาง
เอ้ยข้างบนมันหนาวอ่ะ
เขาบอกว่าไอ้ต้าฝนตกไม่หนาว
เฮ้ยกูอยากยืนอยู่กับไอ้ต้าว่ะ
เดี๋ยว
อยากยืนกับไอ้ต้าบ้างว่ะ
พอ
คอนเทนต์ไอ้เหี้ย
แต่ไม่ทำเพื่อนผมนะฟูคอนเทนต์คนเดียวเลยคนเนี้ยคิดอิ่มเหรอ คิดอิ่มแล้วหลับนะคนเนี้ย
มีความใจรถแห่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยชนต่อพ่อ กูว่าแล้วจะเกิดเรื่องไอ้เหี้ย
ยิงกันรถแห่ไอ้เหี้ยไอ้เดี๋ยวมึงอย่ายิงนะไอ้ต้า
โอเค
โอ้ยเหี้ยยิงกลางหอ
ยิงล้อมันเสือยิงล้อมันเสือยิงล้อมันเสือ
ไม่ต้องห่วง
เฮ้ยต้า กูมีอะไรจะให้วะ
เดี๋ยวมันเปลืองตังค์เดี๋ยวมันเปลืองตังค์เราแค่ยิงล้อเอา
กูบอกว่าอย่ายิง
กูได้ยินมันมีอะไรจะให้แล้วไอ้เหี้ยเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยกู
กูบอก
อะไรคนนี้
อย่ายิง
ตบครับ เบิร์ดกันโลกเลยเบิร์ดกันโลกกับเบิร์ดกันโลก
ไม่พอใจก็คุยกันดีๆไอ้รถแห่เหี้ย
โอ้ยเหี้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยตามแม่งเลยพุ่งตบกระบาลในเน็ตร่วง
กูบอกว่าอย่าเพิ่งยิง
ร้อนเอา
มึงอย่ายิงนะไอ้ต้า ใครส่งเชื่อ
ประมาณว่าแบบนึกแต่ว่าไฮหนึ่งใช้เวลาทำแบบในไฮ30 นาทีเว้ยสมมตินะก่อนจะถึงไฮใช้เวลาอีก3 ชั่วโมง
ว่าเล่นกันอยู่คอน
เทนต์
ไอ้เหี้ย
คอนเทนต์
เจ็บคอเลยไอ้สัส
กินไม่เป็นทีเลยเหี้ยมาเจ็บคอ
ไอ้เหี้ยกูเข้าใจว่าคอเย็นมันเป็นยังไงแล้วไอ้เหี้ยกูเข้าใจพี่นายเลยเหี้ยว่าการคอเย็นมันเป็นยังไงเย็นมากเลยอะไรวะ
เหี้ยขวัญใจรถแห่
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยไปหมดเลยไอ้สัส
ไอ้เหี้ยยืนอยู่กำลังมอง
กำลังงงเลยเหี้ยอยู่ดีก็
แผงไอ้เหี้ย
ลงไหนมันยก
จำฉากหนังในเรื่องสักเรื่องนั้นได้ปะล่ะ
จำได้เฮ้ยเหี้ยคันเดียวกันวะเนี่ย
อ่าน
อะไร
เรื่องไหนเรื่องไหน
อะไรวะอ๋อฟาท่านะ
ช่วยครอบครัว
ฟาท่านะฟาท่า
มาช่วยครอบครัว
มึงช่วยครอบครัวแต่ข้างในนั้นไม่มีครอบครัวมึงอยู่ครอบครัวมึงกำลังขับรถอยู่เหี้ยมันจะไปบอก
จอดรถกูนั่งกูต้องให้มันต้องให้กูนั่งจอด
แต่กูต้องขับ
เฮ้ยมันเปลี่ยนยูนิฟอร์มให้ด้วย
กูบอกต้องการคนนั่ง
มานั่ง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 
ไอ้กูเปลี่ยนเลยไอ้เฉยครับไอ้เฉยครับผมเป็นตำรวจใหม่ครับ
ดีแล้วเนี่ย
ทำไมมันไล่
ดีเนาะ
ครับพี่ฝากตัวได้นะครับ
เนี่ยน้องรู้เปล่าว่าการเข้าเวรหลังตีเที่ยงคืนมีกฎ10 ข้ออยู่
ไม่กดยังไงครับพี่
เนี่ยแหละเตยเดี๋ยวเล่าให้ฟังไว้เตย
เฮ้ยจริงเหรอวะ
เนี่ยกฎการเข้าเวรเป็นการตอนเที่ยงคืน
โอ้ยมีจริงเหรอวะไอ้น้อง
เฮ้ยมีดิวะเตย
เฮียอะไรวะเนี่ยมึงกดเปิดประสันดูดิสวัสดีครับพี่
สวัสดีเดี๋ยวไอ้เนสกูว่าเราต้องทำคลิปแล้วว่าเราต้องทำคลิปแล้ว
ได้เลย
เฮ้ยไอ้แหล
ถามว่าไง
เนี่ย
ชนเลย
การตีลังกาตอนที่
กฎการขับรถตีลังกาตอนเที่ยงคืน
มันเป็นไงวะต้าเอาเชี่ยนั่นกูไม่รู้ไอ้น็อต
เป็นไอ้เหี้ยกูไม่ใช่ชื่อน็อต
ซื้อบัตรเข้าคุกจาก dark web
โอ้โห
เหี้ย
จะมาลองซื้อ
Final 17อ่ะไอ้16ไอ้
ที่มาใหม่
กูก็อยากเล่น
เล่นยืมตังค์เลย
โอ้โหไอ้เหี้ย
2,000ยืมตังค์เลย2,000จะไปซื้อ Final
พอเงินเดือนออกกูก็หมดแล้วเลยอย่างนั้นนะไอ้น็อตคนขับรถไม่จอดเลยว่าน็อต
ทำไมวะไอ้คนขับเฮ้ย
ไอ้คนขับเป็นไรวะ
นี่แบบติดยาไม่ตอบมันใส่หัวอย่างเดียวเลย
มึงหยุดยิงกู
ไอ้นอนคนขับเป็นผู้หญิงว่ะเจ็บ
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย
เออสวัสดีครับน้องสาวฟู
โอ้ยกูน่าจะ
สวัสดีครับสวย
เนี่ยแล้วเนี่ยแบบเฮ้ยมึงจีบนี่ได้เลยได้เลยสวัสดีครับน้องสาวฟู ชื่ออะไรฮะฟู จอดฮะฟู
จอดข้างหน้าเลยครับฟู
ลงแล้วฮะฟู
ไอ้นอนไอ้เหี้ยเดินไปทำไมวะมันให้ไปไหนเนี่ยมันให้ไปอยู่หอคอยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ลงละ
สวัสดีฮะฟู
ตอนนั้นที่เรามากันอะเรามาด้วยความอุกอาจอะ
อุกอาจ
อุกอาจด้วยนะไอ้เหี้ยถือลูกซองก่อนเลยเหี้ย
เฮ้ยไอ้ลิศ
ว่าไงวะ
กูแต่งตัวอย่างนี้ใส่หมวกอย่างนี้
เฮ้ยมันคืออะไรวะ
ใช่เลยคนแกล้งตาย Four Horsemen
Four Horsemen
มันให้ทำอะไรวะ อ๋อ
กระทืบกระทืบปติดประตูไอ้เหี้ยติดประตู มันติดประตู ไอ้ต้าที่หมายแผนแตกแล้ว
โอ้โหกูยังไม่หลุดตำรวจเลยเฮีย
เออว่ะเรียกมาคุยวะ ไอ้หนูรีบมาแล้วลูก
บอสทู
แบ็คโซบอย
กูตายไม่เลิกเลย
กูไป
แล้วจะไปไหนเนี่ย
ออก บาคุรุโอ
เฮ้ยโหลกูยังไม่ได้ทำภารกิจเฮียอะไรเลย จะหนีตำรวจเนี่ย
หนีตำรวจไปก่อน
หนีไปก่อนหนีไปก่อน
แล้วแม่งคือกูหนีปุ๊บไอ้เหี้ยกูตายกูยังติดดาวอีกอะไรวะเนี่ยวนเวียนชิบหาย ถ้าจับต้นตีน
เคลียร์หอ
แบ็ควิลบอย
เออเคลียร์
อัลโซควีนอัลโซแจ็ค เอเวอลูชั่นคิง ถูกปะวะ
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
แล้วเมื่อไหร่กูจะได้ขึ้น Mark Two กูเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วมึง spawn เหี้ยอะไรข้างนอกเนี่ย
Who's Mark Two?